ป้ายสิคะดูป้าย
นี่ส้มตำบ้านหมอรำจ้า
เราเลยมันลำไงคะแม่มากินส้มตำ
อันนี้คือนางรำบ่
ใช่แล้วแม่
อารำเข้าไปในร้านเลยค่ะหนึ่ง
แซงสอง
แม่หนูขอไปแต่งตัวก่อนนะคะ
มาแล้วค่ะแม่ชีเน่
ว้า
เด้อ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 
เอ้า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 
อ้าว ว้า
แม่
ยดูดิปลาร้า
หอมมาก
ยั่วๆค่ะ
โอ้ย
อุ้ย ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
แม่ มาสมัครอุบลแมน
อุบลบ่ ยังอยู่อุบลเหรอ
ยังอยู่อุบลอยู่
แล้วทำไมหล่อนแต่งตัวมาเต็มมากทำไมหน้าฉันเป็นอย่างนี้
อ้าว เรามาบ้านหมอลำเราก็
มันหมอลำอะไรมาดูหมอลำบ่
ไม่มาดูมากินส้มตำบ้านหมอลำอุบลที่ดังๆไงแก
ส้มตำหมอลำหมายถึงว่า
ส้มตำชื่อร้านเขาส้มตำบ้านหมอลำก็เลยต้องแต่งเป็นหมอลำวันนี้เจอกันต้องลำนะมันต้องลำหน้าร้านนะนี่แก
เอ้าเหรอ หมายถึงว่ามาอุบลคือต้องมากินส้มตำที่นี่
ตอนนี้คือดังมากในเมืองอุบลคือส้มตำบ้านหมอลำห้ามพลาดเลยนะ
อ๋อฉันก็นึกว่าเธอจะพามาดูหมอลำมาเต้นหน้าห้าน
หมอลำอะไรนะมันตอนนี้มันบ่ายโมง
ฉันก็ว่าเอ้าอะไรวะมันบอกว่าจะพาไปบ้านหมอลำบ้านหมอลำอะไรตอนบ่ายโมง
พอดีว่าจะพาแม่ชีนี่มาแกงวันนี้กินส้มตำอีกรอบก็เลยงงมากว่า
อีดอก
บอกว่าจะไปแบบไปสมัครห่างเครื่องวันนี้ก็บอกว่านางว่าจะไปดูแบบหมอลำนางก็งงว่า
อยู่กับเจ๊ตอตอนี่คือแบบว่ามีแต่ส้มตำส้มตำส้มตำ
อะไรหมอลำ <laughs> แม่
อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูนะคะวันนี้เราจะมากิน
เราลงแม่เราลง
ส้มตำบ้านหมอลำแห่งจังหวัด
อุบลราชธานี
ไปกันเลยจ้า เอาแม่ยังไงเนี่ยมา54อะไรถึงแล้วเหรอ ถึงหน้าร้านแล้วเหรอ
<laughs> ถึงแล้วรถจอดเต็มมาก
อุ้ยทำไมรถเยอะจังเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มาเดี๋ยวแม่มาหาแต่จันคือ เดี๋ยว
รถเยอะนึกว่าน็อตโตะยำปากบาน
แน่นอนคือแบบมึงมาดูก่อนนะดู
ฮะ
รถ
เจ๊ตอคือโดนรถชนคือดิฉันไม่ได้ช่วยนะคะ
ไม่ใช่มีประกันอยู่ไม่เป็นไรฉันมีประกันอยู่
มีประกันอุบัติเหตุใช่ไหม
ใช่มีประกันอยู่
ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราถึงกันที่ร้าน
ส้มตำหมอลำค่ะ
วายถึงแล้วนะคะอันนี้คืออะไรคะนี่หมอลำบ่
บ้านหมอลำค่ะ
นี
ดูป้ายสิ่คะดูป้าย
ส้มตำบ้านหมอรำจ้า
เราเลยมันลำไงคะแม่มากินส้มตำ
อันนี้คือนางรำบ่
ใช่แล้วแม่
อารำเข้าไปในร้านเลยค่ะหนึ่ง
แซงสอง
เตรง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 บรรยากาศที่ร้านทุกคนก็แบบว่าโอ๊ยลูกค้าเยอะมากเลยอ่ะ ดูวุ่นวายอยู่นะคะนี่ ลูกค้าแน่นร้านเลยจ้า
มาถึงแล้วสวัสดีค่ะลูกสาวแม่
สวัสดีค่ะ
นี้ถึงร้านแล้วทุกคน
อุ้ยแก คนลุก
ก็คือจริงๆแล้วว่าร้านเนี้ยสิ่งที่เด่นที่สุดก็คือแคบหมูนะคะมาแล้วต้องกินแคบหมูเลยใช่ไหม
ใช่ หมูยอไม่
หมูยอเหรอ
หมูยอไม่หมดหมูยอไม่หมดร้านนี้
อุ๊ย แก
หมูยอไม่หมด
10 10 10ให้ไปสิ
หมูยอไม่หมด
หมูยอขนาดไซส์กำลังดีเลยค่ะทุกคน อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าไซส์ได้ ยังไงคะแม่
อุ๊ย
นี่สวัสดี
ส้มตำ
สวัสดีค่
ด้วย
เจ้าของ
ชื่
ะ
ร้าน
ออะไรคะ
มีมี่มีคณาค่ะ
มีมี่มีคณา
เดี๋ยวทำไมชื่อยาวจังเอาสั้นๆเนี่ยมีมี่
มีมี่มีคณา
มีมี่ค่ะ
ถ้ามีตำนานไหมทำไมต้องเป็นชื่อมีมี่
มีมี่ มีมี่นางเป็นตำนานของ Walking Street พัทยา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
Welcome to พัท
ชยาเออ
ยา เจอนะคะ เจ๊ตอต่อกับชีเน่ได้ที่หาดจอมเทียนพัทยา
คืนนี้เหรอแม่
ไม่ทุกๆคืนนะคะเรา
อุ้ยคือหอมไปแดกมา
ไม่ค่ะคุณแม่ Walking Street ตำนานนางนวลค่ะ
ใช่
เออ
โอ
ทุกคนจะรู้
เลิศ
้
จักร้านอาหารนางนวลค่ะเพราะรุ่น
เล
นางนวลิ
ศ
เดียว
แล้วก็สมัยก่อนเจ๊ตอต่อชอบอ่านนวลนางค่ะ
เออนวลนางน้องกลางจ้อง
ไม่รู้จักนวลนางเหรอ
ไม่รู้
อุ้ยแล้วนี่คือหม้ออะไรอ่ะปังมาก
อุ้ยแกดูดิ หืม
นี่คือหม้อน้ำซุปค่ะหม้อน้ำส้มตำของเราสูตรพิเศษทางร้านนะคะ
อุ้ย อุ้ย แกมันคือกลิ่นนัวมาก
อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือน้ำส้มตำมันคืออันนี้คือน้ำส้มตำคือสำเร็จรูปไปเลยเหรอ
สูตรทางร้าน
ใช่ค่ะ ร้านของเราทำได้ค่ะ
ใช่
เพราะร้านของเราเป็นตำนานจริงๆค่ะ
อ๋อ
ว่าบาปฉันเคยเห็นแต่แบบยำที่แบบเขายำสำเร็จ 19 บาท
เอ
20 บาท
อใช่ใช่ใช่อันนี้ส้มตำ
อุ้ยส้มตำก็ทำได้เหรอ
อุ้ยแก
ทำไมร้านเจ๊ตอไม่ทำบ้างวะอีดอกคนรอนานเป็น 7-8 ชั่วโมงจะคน
ขนาดหม้อนะคะคุณแม่
อันนี้คือส้มตำบ้านเราแกต้องเป็นแบบ
สวยๆอันนี้สวยมาก
อุ้ย
นี่หลายคนอาจจะแบบใช่น้องแอลหรือเปล่าไม่ใช่น้องแอลนะคะ
พูดเล่นลูกพูดเล่น พูดเล่น
นี่เมื่อกี้ทักนางว่าโอ๊ยเป็นชะนีมาโอ๊ยนางเป็นกระเทยเด้นางสวยเพื่อนๆบอกว่านาง
สวย
take ฮอร์โมนยังไงคะ
จียางงัว
ฉีดยาคุมงัว
รู้จักงัวไหมวัว
วัวเหรอฉีดยาคุมวัวอ่ะหนูฉีดยาคุมวัวจริงเหรอ
จริงค่ะ
ปลาบอกให้นางสองคนแบบว่าเหลือให้บ้างหมดเลยจ้าเพราะว่าปลาเผาหมดแล้วอร่อยไหมลูก หนูก็น่าอร่อยอยู่นะ มีสองคนมากินบ่อยไหม
ไปกินบ่อยครับ อร่อยมากร้านนี้ครับขึ้นชื่อของเมืองอุบลนะครับ
นี่ โอ้ขึ้นชื่อของเมืองอุบลเลยไม่ใช่หนูสองคนเหรอ
แม่หนูขอไปแต่งตัวก่อนนะคะ
มาแล้วค่ะแม่ชีเน่
ว้ายมาแล้วทำไมเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้คะแม่ตอตอ
อุ้ย คือแบบปังมากแม่
งงมาก
สมแบบเห็นไหมฉันบอกแกแล้วว่ากูจะพามึงไปดูหมอลำมึงไม่เชื่อกู
ไม่ใช่คือน้องเขาคือคนละคนนี่น้องชื่ออะไรคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ เจ้าหน่อยป้าดอกเกตค่ะทั้งส่งพีเพจเอิญขอยีแหล่โซตายสายสมอนจันเมืองค่ะ
น่า เขาเป็นหมอลำเก่าแกมึงลองทำเราให้เราสักท่อนสิ
สาวกายทิพย์เสียงอ่อนสายสมอนจันเมืองฝากชื่อไว้ในใจพี่ทั้งแฟนๆทั่วแคว้นแดนไทยช่วยส่งความฮักมาเบิ่งแยงอย่าคิดแน
อ่ะรอด
โอ
งนายสายส้มอนร่างเป็นชายใจเป็นหญิงย่าหญิงชิงชัง
เลิศ
วันนี้เราจะเปิดกันด้วยเมนูตำลาวนะคะเผ็ดนรกแตกนะคะ
ใช่
ตำราวเผ็ดนรกแตกอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน
ร้าน
อุ้ย
เลย
นี้
ต่อสั่ง
จะมีแต่กระเทยนะแม่จะไม่มีกระเทียมนะคะ
เออ
นี่นะคะใส่
เห็นไหมคน
พริก
ลงไปเลยค่ะ
กระเทยสว
ลงไ
ไม่ต้องกลัวมันเผ็ด
ยเธอไม่มี
ป
ค่ะ
กระเทียม
ไม่ต้องกลัวเผ็ดนะคะเพราะว่าแม่ค้าร้านนี้เผ็ดมากนะคะ
โอ้ โห
อุ้ย
แม่เลิศใส่เลยค่ะลูก
ชูรสไม่ต้องเยอะค่ะมันแซ่บอยู่แล้วนะคะ
อ่ะเลิศ
เลิ ศ
น้ำตาลค่ะร้านนี้ชอบ
เลิศ
โอ้
นี่แหละค่ะ
โอ้
ตาบ้านตาบึนเลยนะคะทุกคน
อุ๊ยเธอเลิศค่ะเลิศค่ะแม่ค่ะ อุ๊ยแม่
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เลิศ
อุ๊ยแม่
ขออีกรอบนึง
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ
เอ้าเอ้าเอ้าเอ้
เอ้าเอ้าเอ้า
อ้าว
า
ปังมาก
อุ๊ยแม่เหมือนเราอยู่ในเวทีหมอลำอ่ะแม่
อุ้ย พริกเยอะมากเลยอ่ะ
แม่
นี
นี่นะคะ
่
นี่นะคะ
แม่อุ๊ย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 
นี่นะคะ
สีแดงแพรวจ้า
ว่าจะศิลป์ของการลีลานะคะ
อ๋ออันนี้คือแบบอีสานนี่คือแบบเขาต้องหั่นมะนาวแบบนี้เนาะ
เลิศ ใช่เขาต้องเฉือนอย่างนี้แหละแก
ค่ะ
อืม จากนั้นก็คือมะเขือเทศนะค
มะเขือเทศค่ะ
เดี๋ยวนะของนี้แม่ต่อสั่งอีปอบกูจะกินได้ไหม
ะ ใส่ลงไป
แต่ก็คือกินอย่างนี้อีสานจะกินแบบนี้นะ
อืม จะกินรสชาติเผ็ดๆหน่อยใช่ไหม
แซ่บค่ะ
ใช่
เรื่องเครื่องนี่บ่ต้องย่านเฟืองค่ะ
ชีนี่ต้องกินค่ะโคกนี้
เรื่องเครื่องบ่ต้องย่านเฟืองนะคะสำหรับร้านนี้
เผ็ดน่ะน่ากลัวมาก
ชีนี่ต้องกินค่ะ
อ
แม่ดูสิแก
ืม
มันจึงมาก
นี่นะคะ ความจึ้งของเรานะคะ
อุ้ย อุ้ยมันแบบ
ถ้ากลัวแม่ไม่จึ้งแม่มาไกลค่ะเอาลงไปอีก
เด้อ
ว้าย
ก็ได้
เด้อ
ผงชูรสไปอีกจ้า
น้ำตาลแม
น้ำตาลค่ะน้ำตาลทราย
่
ผงชูรส
ขาว
น้ำตาลทรายขาวค่ะแม่
น้ำตาลทรายขาวทำไมเกล็ดเป็นแบบเนี้ย
น้ำตาลทรายขาวค่ะ
เลิศ
น้ำมะขามเปียกนะคะ
มะขามเปียกลงไปจ้า
ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ
น้ำปลาร้านะคะ
นี่เป็นตอนด้วยนะช่วย
ว้า
แม่
ยดูดิปลาร้า
หอมมาก
ยั่วๆค่ะ
โอ้ย
อุ้ย
ปลาร้าต้มสุกเรียบร้อยนะคะแต่ว่ามาผสมตัวมันลงนะคะ
ใช่ ใช่
เขาบอกว่าปลาร้าที่นี่คือแบบว่าเป็นปลาร้าที่อร่อยกว่าปลาร้าเจตอกแตกนะคะ
ค่ะแม่ มันเป็นตัวแม่มันเป็นตัว
<laughs> มีตัวด้วยอ่ะ
ตามด้วยถั่วนะขออนุญาตเรียนแบบแม่ต๊อกแต๊กนะคะ
ใช่และเลิศค่ะเออและเลิศค่ะและเลิศค่ะ
ขออนุญาตนะคะ นี่มะละกอใช่ไหมคะ
เออเป็นไหม เลิศเลิศค่ะและเลิศค่ะ
อ๋อ มะละกอค่ะ
โอ้ยเลิศค่ะลูกค้าเออเดี๋ยวมันจะเป็นมะละกอแพงช่วงนี้
มาแล้วค่ะ
อ
อุ้ยแมุ่จึงมาก
้ยใครจะกินอ่ะ ตำพริกเหรอ
ใช่
นี่นะคะ
นึกถึงสัก
เดี๋ยวขออนุญาตใส่น้ำซุปนะคะเพื่อความอร่อยนะคะ
ใช
อ๋อ่เขามีน้ำซุป
น้ำนัวค่ะ
น้ำนัวน้ำ
ส้มตำน้ำนัวใส่ไปอีก
นี่นะคะ
โอ้ยเพิ่งเคยเจอร้านแรกนะนี่
แซ่บค่ะ
ร้านแรกแม่
ตักเลยนะคะ
อ
1 ค่ะ
ื ม
2ค่ะ
อุ๊ย
ร้านเรายังไม่พอค่ะมาเลยค่ะถ้าไม่เชื่อ
ใช่
นี่ค่ะตำราวเราจะขายแบบนี้เลยค่ะ
อุ๊ยอันนี้ขอห่อเลยนะคืออร่อยจริงแก
อุ้ยตำพริกเหรอ
นี่เลยค่ะ
แม่ไม่อร่อยมาก
โอ้เยอะมากเลยหนึ่งถาดนี่กี่บาทเนี่ย
40 บาทค่ะไม่จกตาแน่นอนค่ะ
40 บาท
ตา
ตอนนี้กิน
ขาย
ไม่บอดค่ะ
ไม่ได้
ถูกกว่าร้านเจ๊ต๊อกแตกเยอะมาก
ใช่แม่แม่ลากกูมาแกง
เจ๊ต๊อกแตกต้องพิจารณาแล้วนะ
ใช่ค่ะแม่
ปูม้ากุ้งสดหอยแครงนะคะปูม้ากุ้งสดหอยแครงยั่วๆค่ะตัวใหญ่ๆค่ะ
ปูมากุ้งสดหอยแครงค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เบิ่มลงไปค่ะก็เป็นสามสหายเล้ยค่ะ
โอ
ขออนุญาตคุรีนะคะ คุณแม่
โอ้แม่
ต้องเลงต้องเลงต้องเลง นะคะ
ปังมากคน
ขออนุญาตคุรีนะคะ
ที่นี่เขากินเผ็ดขนาดนี้เลยเหรอ
ขอถาดหน่อยจ้า
เขากินอย่างนี้นี่กินอย่างนี้นะแกเป็นเรื่องปกติ
มันเผ็ดมากเลยนะ
อันนี้คือ top 10 ของร้านนะคะสามสหายค่ะที่
ใช่ใช่
สามสหายราคาเท่าไหร่
ขายดีมากค่ะ 150ค่ะคุณแม่
อู้ทำไมขายถูกเจต๊อกแต๊กนี่ไป500-600เลยนะนี่จานนี้นี่
ใช่แม่แม่แกงมากแม่ 250 เองของร้านหนูแม่
จริงเหรอ
150 ค่ะคุณแม่
ร้านเจต๊อกแต๊ก 250ร้านนี้150นะคะรบกวนขับรถมากินที่อุบลราชธานีค่
ใช
มาอุบล่แล้วมี
ะ
อุบล
แต่คนงามงาม
เอ อ เห็นบ่ล่ะ
คนงามๆเห็นตอกเจต๊อกแต๊กแล้วนี่คือว่าโกหกกันนะ
อุ๊ย เดี๋ยวนะคือ
สวยจริงค่ะ
สวยคือเอาจริงๆนะนี่
แม่ไปกินที่โต๊ะแม่
เดี๋ยวก่อนกูชิมก่อนแต่ว่ากูอร่อยกูชอบรสนี้แหละ
อืม
ยิ่งปลาร้ายิ่งชอบ
อืม
ปลา
เป็นยังไงคุณแม่
กูอยากหายตัวได้อร่อยมาก
นัวไหม
อร่อยเนาะ
อุ้ย
ลูกคุคัด
ตอนนี้ก็ได้แล้วทุกคนอันนี้เป็นไก่ย่างนะจ๊ะ
คือแบบว่า
อุ้ยไก่ย่างน่ากินมากทุกคนนี่ไก่ย่างแล้วก็
ตอนนี้กูอร่อยมากอีปอบ นึกถึงสมัยเรียนเมื่อ 15 ปีที่แล้ว
ทางด้านนี้นะคะทุกคนเป็นตำไทยไข่เค็มเนาะเพราะว่าซีเน่เห็นพริกของ
ตำข้าวโพดไข่
จานอื่นแล้วคือกลัวมากข้าวโพดไข่เค็มพูดผิดเนาะแล้วก็ทางด้านนี้นะคะ
เป็นตำลาวค่ะ
เป็น ทางด้านนี้นะคะทุกคนเป็นแบบตำปูปลาร้าเหรอ
ตำลาวค่ะปูปลาร้า
ทำไมฉันไม่เห็นเส้นเลยฉันเห็นแต่พริกอะ
ทางก็จำกันอย่างนี้ก็ไปเถอะ
อุ้ยน่ากลัวมากเลยทุกคน
พริกหัวเรือค่ะ
ใช่
แล้วก็อันนี้เขาเรียกตำสามสหายนะคะก็จะมีหอยแครง
แกสดมาก
มีกุ้ง
ขนาดอยู่ไกลนะ
แล้วก็มีอะไรนะ ปูเหรอ
ปูม้าค่ะ
ปูม้าอ่ะดูเจ๊ตอตอกินนะคะค่ะ
ไม่ได้แกงกูใช่ไหมคือชดได้ค่ะจะเป็นคนกินเผ็ด
เป็นไง ปัง
อ่ะทุกคนดูค่ะ
กุ้งสดค่ะ
ตอนนี้เผ็ดเป็นไงบ้างก็ไม่ได้สะทกค่ะ
ยั่วมาก เจตอตอออกกล้องนี้คือสวยมากนี่โน้ต20นะคะปังมาก
น้ำลาย
แล้วหลายคนถามว่าชิเน่ใช้กล้องอะไรถ่ายทำไมชัดเหมือนกล้องแบบว่ากล้องตัวใหญ่เลยใช้แบบว่า กล้องโน้ต20นะคะตอนนี้ถ่ายได้ถึง 8K เลยนะคะ 60 frame rate นะคะ
มึงถ่ายใจยัง
ค่ะฝากร้านส้มตำบ้านหมอลำค่ะส้มตำบ้านหมอลำอุบลราชธานี ส้มตำแซ่บส้มตำนัวนะคะพิกัดบ้านคอนะคะตำบลกุดลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีถนนสมเด็จนะคะเลยโรงเรียนปทุมพิทยาคมมาประมาณ500เมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ
เดี๋ยวชีเน่นะคะจะลงแผนที่ร้านไว้ให้ลงเพจไว้ให้ละกันเนาะทุกคนสอบถามได้ในเพจนะคะวันนี้นะคะก็เจ๊ตอตอนะคะมาอุบลนะคะเป็นบ้านนางนะก็เลยพามากินแบบว่า
ใช่ ไม่ผิดหวังดีใจ
ส้มตำหมอลำนะคะ
แก ดีใจมากจริงๆดีใจมากคือแบบว่า
นี่
เราในฐานะเป็นแม่ค้าส้มตำเหมือนกันไงคือแล้วแบบอุดหนุนร้านส้มตำแบบน้องๆแล้วก็ทุกคนอ่ะคือแบบว่า
อุ้ยแต่ส้มตำนางแบบว่า
จริงๆคือดีใจอีหลีพี่น้อง
ขอบคุณแม่ชินี่ด้วยนะคะ
เมื่อกี้ชิมน้ำนะคะทุกคนก็คืออร่อยแต่ว่ามันเผ็ดอะชีเน่ก็จะกินไม่ไหวนะแต่ว่าน้ำส้มตำคืออร่อยมาก
ใช่ ใช่แต่ต่อ คือปัว
ปัวอร่อยของส้มตำเจ๊ตอตอของร้านมะยมนะคะยืนหนึ่ง
ต้องมานะคะ ใช่แม่ แกงเก่งค่ะแม่
นี่ทุกคนดูสีพริกค่ะ
นะครับ ใช่เดี๋ยวพวกเราจะขอกินก่อนนะวันนี้ใช่ไหมแม่ถูกไหม
เดี๋ยวเราจะขอตัวกินกันก่อนนะคะทุกคนแวะมาได้นะคะ
จ้า บ๊ายบา
บ๊ายบายค่
ส้มตำบ้านหมอลำค่
ยสวัสดีค่ะ
ะ
ะ